สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้คู่สู้คนได้ครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าได้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมตอนนี้ก็ก่อนจะกลับบ้านก็จะมาไหว้ขอพรนะครับผมแล้วก็ จะมาบนนะครับผมมาบนบานศาลกล่าวนะครับผมเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เจ้าแม่โสระพีแล้วก็ พ่อปู่สุวรรณคานะครับผมตอนนี้บูมก็อยู่บ้านลุงพลนะครับ ก็กำลังจะกลับแล้วนะครับ เขาเจ้าบอกว่าถ้าเกิดว่าบ่มาขอพรก็แสดงว่ามาบ่ฮอดแม่นบ่นะครับผมก็แสดงว่ามาไม่ถึงนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาขอพรนะครับผมอย่างที่บูมได้ตั้งใจว่าจะมานะครับ นี่คือจุดประสงค์หลักเลยก็คือบูมต้องการมานะครับ ขอพรนะครับกับแม่ตะเคียนนะครับ แล้วก็ปู่สุวรรณคานะครับผมเดี๋ยวตอนนี้บูมก็จะเข้าไปขอพรนะครับ ไปบนบานศาลกล่าวนะครับ
ไปไหวมาไปไทย ไปไหวน้ำกัน ไม่ได้ มาเลย โอ้โหดังแท้วันนี้ตีข้องแล้ว ปึ้ง
เอาย่าเมื่อเราบอกเพิงนะ
ตอนนี้น้องบูมกับพี่หมวยนะครับ ก็กำลัง มาไหว้อยู่แล้วนะครับ นี่เลย
เขาบอกว่าให้พี่เขาเลี้ยงรู้ไหมเขาเดิน
บรรยากาศดีมากเลยครับ
เขาหล่อแต่เขาก็เหนียว เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหม แต่ว่าเหนียวอะไรนะเหนียวขี้เหนียวไงเจ็บไหมล่ะ เจ็บไหม
เขาเอากระถางนี้มาจะใส่อีแล้ว
เขาไม่ซื้อของกินหรอกเขาจะไปซื้อชุดสวย850
อยากไปที่ มันเจ็บปวด
เบิ้งเมื่อคืนนี่โอ้ฟังกันเบ้ากันเว่ๆเว่ๆเรื่องล่าง
ใครพูด
ฮะก็ทั้งสองคนนี่
คนไหนบ้างอ่ะ
ก๊อกก๊อกกับอะไรไม่รู้
อุดหนุนแม่ค้าคนนี้รับรองรวยนะครับ เขา ชื่อรวย
เอ๊ะขึ้นมาอยู่พี่
ที่เอา ลูกขอเปลี่ยนได้ปะ ขอเปลี่ยนเป็นของแบบนี้ มันเหมือนกัน
อันนี้แหละคลุกมะพร้าวกัน
เอาไม่คลุกได้ปะ เฮ้ย ต้องนิสัยไม่ดีแล้ว
บอกกับอะไรที่มันเด่นๆดังๆอะไรเนี่ยสอง
เฮ้ยดูเสาเลยยัง
แล้วเมื่อวานเจอแบบ ไม่รู้หน้าตัวเอง
ยกมาไปเป็นไรจ้ะ
นี่ครับคนที่ช่วยเราผมจน3,000 บาท
คิดว่าข่าวเด่นข่าวดังเอาคลิปไปลง ใช่ตอนแรกก็ คิดว่า จะของช่องนี้เอา ทางต้องไปลง
ผมก็เลยไม่ไปถ่ายเลย
ผมก็ไม่ถ่ายเลยนะผมกลัวเห็นช่องหลายๆช่องเขาบอกว่าถ้าเป็นเตางอยนี่จะเลยพวกนั่น
ไปแล้ว
เบิ่งเส้นมันไง
เออ เอาก่อนเลยได้ได้
ถ้าได้บ่
ได้ได้
แล้วกันไม่เอานะคะ
ไอ้มาเบิ่ง
ไหนอ่ะ
นี่บ่
ห่วย ต้องรูปหางสิเหรอ
แล้วแต่คนเห็นนะ
ก็ สำหรับคลิปนี้บูมน้อยก็เอาไว้แค่นี้สากร วันนี้บูมน้อยแล้วก็พี่บ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับผมแล้วก็ครูหมวยก็ถือว่าเอาบุญมาฝาก FC ด้วยเนาะพี่เบียร์เนาะ
ครูหมวยสาวนา
ครูหมวยอ่ะอันนั้นของครูติ๋ว อันนี้บูมน้อยก็เอาบุญมาไปฝาก FC ด้วยก็ขอให้ FC ได้บุญเหมือนกับอย่างที่บูมกับพี่เบียร์มากับครูหมวยมาวันนี้เนาะ
ครับ
ให้ร่ำร่ำรวย FC เราก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม